สิมาเบิ่งฟินคงฟินคลับคือว่ากระดอกกระเดียแท้มาเบิ่งเด้อพี่น้องแล้วมันคือบ่มีหม่องจอดรถ
Kom.
Pappa, är det sant att alla här är
Ja.
You pet stop you then you stop then you pet you and me
Ja, vi sätter ut.
เบิ่งเด้อฟินคงฟินคลับสิเป็นจังไดโอ้นั่งกินข้าวข้างนอกได้บ่คะอันนี้นั่งกินข้าว
พี่ พี่นีสวัสดี
นั่งกินข้าวข้างนอกได้บ่
ได้พี่นี่แบบอุ้ยยิ้นดีอย่าง
โอ ย
Ja.
สวัสดีครับโอ้ยคอยตื่นเต้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใจ ใจคือว่าฟินอกฟินแอร์อีหยังบอกจะรถกับบ่มีสู่
อันอันจอดยากนิดนึงพี่นี่
บ่จอดยากเนาะอุ้ยขับแขนปะ
มาแม่มาต้อนรับพี่นีหน่อยเร็ว
โอ้ไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
บ่เป็นหยังดอกค่ะ
บอสบิ๊กไม่อยู่พี่ได้โทรหาแกไหมนี่
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังน่ะข่อยมา อันอันนี้
Ja, vi får se
ซื่อ
อุ้ยตื่นเต้นนะนี่
โหหาหมองจอดรถก็บ่มีแม่พี่น้องหมองจอดรถ
อัน
หมองจอดรถก็บ่มี
อันจอดพูดก็ได้พี่
ฟินองฟินแอร์พุ่นจะไปจอดอยู่ทางขยะพุ่นน่ะ
จอดยุบ โอ้โห วันนี้มามาดาม
กินข้าวข้างนอกก็ได้ปะ
ทุกคนพี่นีมาเยี่ยมเนาะ
Det är ingen folk här förrän senare.
อุ้ยดีใจมากเลยอ่าเคลียร์โต๊ะให้หน่อยไอ้เทียบเคลียร์โต๊ะให้หน่อยลูกอยู่นี่
โอ๊ยโอ๊ยฉันมาหาฉันอุตส่าห์ฉันอุตส่าห์มาหาเธอเนาะ
คือบอกล่วงหน้าได้ไหม
ไอ้เดี๋ยวผมถือให้
โอ้ยชู อันอันอันฉันก็บ่กล้าบอกล่วงหน้าฉันก็มาเลยว้ายว่าไม่ใช่ได้กินตำบักฮะ
เขาอยู่กรุงเทพพันมาเนี่ย
ว่าไม่ใช่ฉันก็ว่ามันจะได้ฉันจะได้กินตำบักกอล้านกับเธอเนี่ยนะโอ้ยมากับบ่พ่อ
Han är inte ens här idag.
บอกให้ดีอยู่นะนี่สักวันหาวันนี้
Va?
คือเลิศแท้ค่ะ
Ja, det är restaurang. Ja, det är där. Det är samma stuk.
ลูกกับมาเนาะเขาคือสิเขาไป ไปดอกโอ้หาบอกจะรถก็จะมันอยากหาแจกอยากคนอันพี่
Det är inte ens någon som erbjuder oss menyer här.
น้อง
Det är inte ens någon som erbjuder oss menyer här.
ฟินคงฟินฟินคงฟินขับมาแล้วเด้อค่ะฟินฟินมองจอดรถก็บ่มีเออมองจอดรถบ่มีเออถังขยะเต็มอัญญะอยู่เออ
ป้าดยายนี่สามีเห็นมาหาของระบาด
เดี๋ยวพี่
ไม่บอกไม่กล่าวเลยก็จะได้ลางานรอไงไม่ไม่ไม่
จะได้ไปแกล้งตำรวจรัฐเทศบาลจังหวัดขอนแก่นรถเนาะรายงานตัว
กินแต่ประกอบตั้งแต่เด้อ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวยายไปสวีเดนเดี๋ยวกลับมาหาไม่เด้อ
ยายกลับวันไหนยายกลับ
กลับสิ้นเดือนค่ะโอ้ไปมันกลับวันที่สิบเอ็ดสิบสองอาทิตย์หน้านี่เลย
อ๋อกลับมาเนาะจะได้กินแต่ประกอบด้วยกัน
ค่ะ ได้เลยกินได้กินได้เบิ้งปอบเบ้ากันพี่น้อง
ยายนี่คือต้นแบบของปีหลังที่แรกเด็กกูจากวันนี้
ฮะ
เจ้าคือต้นแบบของปีหลังที่แรกเด็กกับกองกับแบบปีหลังที่แรกกินแต่พวกมึงน่ะนะ
เตี๋ยโอ้ยพวกเขาซุ้ม
ยายนี่เนี่ย
ตีพวกเขาซุ้มตายอดตายอยากได้เขาว่าอยู่ซุ้มอยู่สวีเดนฟินแลนด์
ต้องหาบัตรมาซ้อมกันหน่อยต้นตำรับปีหลังที่แรกอยู่นี่แล้วเด็ก
เนาะหาแจกดากเมื่อเดี๋ยวกลับมายายมาหาใหม่
Inuti.
เด้อคะโอเคจ้า
Eh, man...
ร่ำร่ำรวยรวยสุขร่ำร่ำรวยรวยปังปัง
Där man sitter.
ฮะ
Som här något.
ไปที่ ที่ไหนเด้อไปเต้นไหนเนี่ย
Typ bås.
จ้าจ้าจ้าโอเคครับ ผม
Öppna dörren och gå in och kolla.
โอเค
Okej.